สิบนิ้วขอพนมก้มกราบสวัสดีครับ ตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายนก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ สิบแปด มิถุนายนครับ เลข ห้า ตัวออก สาม เจ็ด แปด หก ห้า สาม เจ็ด แปด หก ห้า เลข สาม ตัวบนออก แปด หก ห้า แปด หก ห้า เลข สอง ตัวบนออก หก ห้า หก ห้า เลข สอง ตัวล่างออก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก ขอทุกท่านโชคดีนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายนกันครับ หวยฮานอยเฉพาะกิจเลข สาม ตัวบนออก สี่ ห้า สอง เลข สอง ตัวล่างออก สอง เก้า หวยฮานอยพิเศษเลข สาม ตัวบนออก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เลข สอง ตัวล่างออก แปด หก หวยฮานอยธรรมดาเลข สาม ตัวบนออก หนึ่ง เก้า ศูนย์ เลข สอง ตัวล่างออก หนึ่ง ศูนย์ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ